ครับเรายังชอบในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้า เอส พี พี ตัวที่เราอาจจะชอบน้อยหน่อยนะครับจะเป็นลาดแล้วก็ เอ็กโก เนี่ยอันนี้จะชอบน้อยที่สุด
โรงไฟฟ้าที่ย่อเนี่ย รอก่อนใจเย็นๆไม่ต้องรีบหรือเป็นจังหวะในการทยอยเก็บสะสมกันแน่ครับคุณนิกครับ
ผมว่าอาจจะต้องแบ่งเป็นรายกลุ่มนะครับคือทางกรุงศรีพัฒนสินเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ทางพื้นฐานที่ดูกลุ่มเนี่ยนะครับเอ่อเราแบ่งเป็นแบบนี้ครับเรายังชอบในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้า เอส พี พี โดยเฉพาะบีกริม
อืม
นะครับตัว ไอ พี เรายังชอบตัว กัฟ นะครับถ้าให้เรียงลำดับเนี่ยสองตัวนี้จะเป็นตัวที่เราชอบนะครับรองลงมาจะเป็น จี พี เอส ซี นะครับตัวที่เราอาจจะชอบน้อยหน่อยนะครับจะเป็นลาดแล้วก็ เอ็กโก เนี่ยอันนี้จะชอบน้อยที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นเรียงลำดับตามความชอบมากไปน้อยนะครับเอ่อผมคิดว่าคำถามนะครับก็คือเอ่อที่พี่นาถามเนี่ยผมมองเป็นลักษณะคือ อาจจะแบ่งตัวที่ย่อลงมาเนี่ยผมว่าอย่างบีกริมเนี่ยย่อเป็นจังหวะซื้อนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูอย่างตัวลาดกับ เอ็กโก เนี่ยอันนี้เนี่ยผมว่าย่อลงมาอาจจะรอก่อนนะครับยังไม่เข้าไปซื้อ
อืม
เพราะว่าในส่วนของปัจจัยกดดันระยะสั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดเนี่ยยังยังคงกังวลนะครับอย่างในฝั่งของตัวลาดนะครับผมคิดว่าตลาดเนี่ยยังคงรอดูในส่วนของดีล การเข้าซื้อ Python นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดปิดดีลไม่ทันในช่วง quarter สามเนี่ยผมว่าตรงนี้มันยังมีความเสี่ยงกับในส่วนของตัวผลประกอบการนะครับหรือว่ามุมมองของ analyst นะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นต้องต้องติดตามนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ็กโก เนี่ยนะครับผมคิดว่างบ quarter สองเนี่ยยังมีแรงกดดันจากตัว เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็คือในส่วนของค่าเงินเนี่ยอาจจะเข้ามากดดันประกอบกับ process การก่อสร้างนะครับ งานนะครับในส่วนของยุนหลิงนะครับซึ่งถ้าเกิดมัน ความชัดเจนเนี่ยมันชะลอลงเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงกดดันนะครับก็โดยรวมสรุปผมว่าซื้อมาเนี่ยนะครับเน้นไปที่บีกริมกับกัฟครับ
ครับโรงไฟฟ้าลงมาย่อทยอยรับมีบีกริมกับกัฟ นะน่าทยอยดักเก็บแต่สำหรับลาดกรุ๊ปกับเอ็กโกที่เมื่อวานแท่งแดงวันนี้ก็ทำท่าลงต่อเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆรอไปก่อนอย่าเพิ่งไปรับระวังช้อนจะหักให้รอความชัดเจนก่อนนะครับ ชัดมาก สำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับ การรู้จักเชิงลึกสำหรับ pattern อย่าง Bullish Divergence Bullish Divergence หาหุ้นลุ้นกลับตัว จะกลับแค่สั้นๆนะเด้งสั้นหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์นะก็ว่ากันไป แต่ว่าสามารถที่จะทำกำไรได้ นี่คือหนึ่งในสี่ pattern ที่มีการเจาะลึกกันใน Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยครับเจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับ ชมย้อนหลังได้ หนึ่ง ปี สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับนะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับ ต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคงน่าสนใจนะครับนะสำหรับนะโปร สิบหก นะครับ ขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับ ถ้าท่านยังไม่มีทั้งสามเล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับ เพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก สาม ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย เจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้าย เล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับนะสนใจเชิญนะครับ สั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ